ช่วงกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์
กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ครับสัปดาห์นี้ครับเราจะพาทุกท่านครับมาไหว้พระขอพรกันเพราะว่าทำบุญต้นปีชีวิตดีตลอดไปครับผม
โอ้โห สุดยอดเลย
วันนี้เนี่ยนิกพาป๊าป๊ามาที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองและด้านหลังนะฮะที่เรายืนอยู่หรือว่าที่เราเห็นอยู่นั่นก็คือพระพิฆเนศนั่นเองครับผม
แหมเรามากราบสักการะพระพิฆเนศ
ครับ
สิ่งแรกเลยอยากจะเล่าประวัติโดยพอสังเขปนะ
ครับป๊า
องค์พระพิฆเนศนี่นะครับเกิดขึ้นมาก็คือมีพระศิวะพระศิวะนี่นะครับกับพระแม่ปวารตีเนี่ยเป็นสามีภรรยากัน
ครับ อ๋อครับ
อยู่มาวันหนึ่งครับพระศิวะเนี่ยจะต้องเดินทางไปจำศีลเป็นระยะเวลานานมาก
ครับผม
พระแม่ปวารตีก็อยู่ที่ตำหนักของท่านเอง
อืม
ก็รู้สึกว่าเออพระศิวะเนี่ยไปจำศีลนานก็เลยเหงาฮะ
ครับ
อยากจะหาใครเนี่ยมาช่วยดูแลตำหนักก็เลยเสกเด็กชายขึ้นมา
ครับ
คนหนึ่ง
อ่า
เพื่อที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยแล้วก็ช่วยเฝ้าตำหนักให้ท่านด้วยแต่ว่าเด็กชายคนนี้เนี่ยก็เฝ้าตำหนักเนี่ยมายาวนาน
อืม ครับ
จนวันหนึ่งครับพระศิวะเนี่ยก็กลับมาจะมาหาภรรยา
ครับ ครับผม
นะครับพอเดินทางมาถึงพระตำหนักเอ๊ะมีเด็กชายคนหนึ่งเนี่ย
อืม
มาขวางทางไว้บอกว่า
อืม
ห้ามเข้า
โอ
เราก็บอกว่าเอ๊ะทำไมห้ามเข้าก็นี่เป็นตำหนักของเรา
้ ครับผม
เด็กคนนี้ก็ยืนยันว่าห้ามเข้าก็เลยเกิดการต่อสู้กัน
อืม อืม
พระศิวะได้เผลอมือสังหารเด็กคนนี้ไป
ครับผม
ตัดคอของเด็กคนนี้ไป
อืม
จนพระแม่ปาวตีเนี่ยมาพบเจอก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมไปทำอย่างนั้นนี่คือลูกของเราที่เขาเสกขึ้นมา
อ๋อ
ให้มาเฝ้าตำหนักนี้ระหว่างที่ท่านไม่อยู่
วาย
พระศิวะเกิดเสียใจเลยครับ
ครับผมอืม
สำนึกผิดขึ้นมาก็เลยให้เทพที่อยู่บริเวณด้านนั้นน่ะ
ครับ
บอกว่าใครก็ได้ช่วยไปหาหัวของอะไรก็ได้ที่เจอสิ่งแรกให้มาใส่แทนหัวของเด็กชายคนนี้แล้วเขาก็ไปพบเจอกับหัวของช้างเป็นสิ่งแรกที่เจอก็เลยเอาหัวของช้างเนี่ยมาใส่ที่เด็กผู้ชายคนนี้และตั้งชื่อให้ว่าพระพิฆเนศนั่นเอง
แปลว่าอะไรเหรอครับ
ก็คือเป็นเทพแห่งความสำเร็จ
อ๋อเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยพระศิวะเนี่ยก็เวลาจะออกไปไหนทำอะไรเนี่ยก็จะมาขอพรกับพระพิฆเนศก่อนเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จนั่นเอง
ใช่ ใช่แล้ว
ไหว้เสร็จแล้วป้าเป็นไงบ้างโอเคไหม
โอ้โหสุดยอดแหละ
แต่ว่าเดี๋ยวป้านี่ขออีกนิดนึงได้ไหม
ทำไมฮะ
ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วนี่ด้านซ้ายติดกับพระพิฆเนศมีพระตรีมูรติปะ
อืม
อันนี้นี่คือโด่งดังมากเรื่องเกี่ยวกับขอความรัก
โอ้โหขอความรัก
ช่วงนี้ลูกชายป้าไม่มีความรักเลย
เฮ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปแถวนั้นนะ
ทำไมอ่ะ
ว่าผมนี่คนรักทั้งประเทศแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหอย่าอิจฉานะ
เทเทเลยเหรอ
คนรักเฮียซ้งทั้งประเทศเดี๋ยวป้ารอตรงนั้น
ไม่เป็นไร เดี๋ยว
คุณขอให้ตามสบายเลยขอให้สำเร็จ
สาธุ ไป ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือของไหว้ของพระตรีมูรตินั่นเองนะฮะมีอะไรบ้างมีนี่เลยครับผม กุหลาบสีแดงนะครับผมเก้าดอกด้วยกันนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นเลขมงคลของเขานะฮะแล้วก็ธูปเก้าดอกเช่นเดียวกันครับแล้วก็มีเทียนเนี่ยที่เป็นคู่นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้กันดีกว่าครับรับรองได้ว่าวันนี้เนี่ย นิกจะมีคู่ทุกท่าน คู่ที่ดูอยู่อย่าลืมมานะ
อีกหนึ่งจุดครับที่ผมอยากจะพานิกเนี่ยมากราบสักการะนะเมื่อกี้นี้ไหว้ทางด้านเซ็นทรัลเวิลด์เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ผมพาคุณเดินข้ามมาที่ห้างเกสรเนี่ย
อืม
มาที่ชั้นสี่นะครับมาไหว้พระลักษมี
ครับผม อื
พระลักษมีองค์นี้เนี่ยนะครับที่มาที่ไปของท่านเนี่ยเกิดจากดอกบัวนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่จะมากราบสักการะท่านควรจะต้องเตรียมดอกบัวมา
ม ครับ ครับ อืม
องค์นี้เนี่ยขออะไรขอเรื่องโชคลาภ
อืม
เรื่องเงินทองขอความรุ่งเรืองให้แก่ชีวิตตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราไปขอพรกันนะครับขอให้สำเร็จเงินทองเฮงเฮง
อืม อ๋อ ไปเลยฮะ
เริ่มต้นจากนะโมสามจบ
อืม
แล้วก็บทสวดของท่าน
อือฮึ
ปิดท้ายด้วยชื่อนามสกุลคุณ
อือฮึ
แล้วสิ่งที่คุณอยากจะขอ
อืม
แล้วถ้าคุณขอท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณต้องเดินไม่ย้อนทางเดิมนะ
ครับ กลับอีกฝั่งหนึ่ง
ออกไปทางนู้นเลยให้ท่านให้พรท่านคุณรอบองค์ท่านเลย
อ๋อ ได้ครับ
แล้วก็จะประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมา
จัดไป
ขอพรครับ
ไหว้พระขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะฮะสถานที่ที่เราได้มาถ่ายทำกันในวันนี้นะครับคือเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองนะฮะแล้วก็ห้างเกสรนั่นเองนะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราพ่อลูกเล่งหงเนี่ยได้ไปบอกบุญต่อให้ท่านผู้ชมนั่นเองนะครับ